ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube Shift and Drift วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปสัมผัสกับหนึ่งในรถ SUV รุ่นใหม่ที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Toyota Mini Fortuner รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถคันนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาใหม่ล่าสุดจากตระกูล Fortuner ที่เราคุ้นเคยแต่ครั้งนี้ Toyota ปรับโฉมให้มีความเล็กกระทัดรัดขึ้น ทันสมัยขึ้นและเข้ากับวิถีชีวิตคนเมืองที่ต้องการทั้งความหรูหรา ความคล่องตัวและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็น Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก คุณจะสัมผัสได้ทันทีว่ารถคันนี้ไม่ใช่เพียง SUV ธรรมดาแต่เป็นการรวมเอา ดี เอ็น เอ ของ Fortuner รุ่นพี่ที่มีชื่อเสียงด้านความแข็งแกร่งและสมรรถนะ มาผสมผสานเข้ากับดีไซน์ใหม่ที่มีความสปอร์ต หรูหราและให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น ตัวรถถูกออกแบบโดยเน้นความโฉบเฉี่ยวสอดคล้องกับกระแสโลกที่มุ่งไปสู่ความโมเดิร์นและการประหยัดพลังงาน ภายนอก Exterior ของ Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก สะกดสายตาตั้งแต่ทุกมุมมองกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบใหม่เน้นความหรูหราแบบพรีเมียม SUV ตัดด้วยโครเมียมอย่างประณีตไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ดีไซน์เฉียบคมให้แสงสว่างแบบอัจฉริยะและเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่กลางคืน เส้นสายด้านข้างตัวรถดูแข็งแรงแต่แฝงด้วยความทันสมัย ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถูกดีไซน์ให้สอดรับกับตัวถังสีแดงเข้มเงางามที่ดูดุดันและน่าหลงใหล ด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายเลดแบบ light bar ที่ทอดยาวสวยงามพร้อมสปอยเลอร์ขนาดเล็กเพิ่มความสปอร์ตและสมดุล ตัวรถทั้งคันเมื่อมองรวมๆแล้วให้ความรู้สึกแข็งแกร่งคล่องตัวและหรูหราไปพร้อมกัน ภายใน Interior เมื่อเปิดประตูเข้าไปสู่ห้องโดยสาร คุณจะพบกับการออกแบบที่หรูหราและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่หุ้มด้วยวัสดุหนังพรีเมียมตัดด้วยลายไม้และโครเมียม หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง เสริมด้วยระบบระบายอากาศและฟังก์ชัน Memory Seat ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายระบบแอร์อัตโนมัติแยกอิสระ สาม โซนพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ทำให้ทุกตำแหน่งนั่งรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่ปรับได้หลายเฉดสี เพิ่มบรรยากาศหรูหราและผ่อนคลาย เทคโนโลยีและความปลอดภัยถือเป็นอีกจุดแข็งของ Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่ประกอบไปด้วยระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ ขณะเดียวกันยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองที่มีพื้นที่จำกัด สมรรถนะการขับขี่ Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ Hybrid Generation ใหม่ที่เน้นทั้งความแรงและความประหยัดพลังงาน ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้กำลังรวมกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ที่ตอบสนองนุ่มนวลและต่อเนื่อง ตัวรถถูกพัฒนาด้วยแพลตฟอร์มใหม่ที่เน้นความมั่นคงในการขับขี่ แต่ยังคงความนุ่มนวลสบายสำหรับผู้โดยสาร ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนให้เหมาะสมทั้งบนถนนในเมืองและทางไกล ราคา Price สำหรับตลาดประเทศไทย Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก ถูกตั้งราคาให้อยู่ในระดับที่แข่งขันได้กับ SUV ขนาดกลางรุ่นอื่นแต่ยังคงรักษาภาพลักษณ์ความพรีเมียมที่เหนือกว่า โดยราคาเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ผู้ขับขี่จะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สุดหรูสมรรถนะที่ทันสมัยความปลอดภัยเต็มขั้นและเทคโนโลยีที่ครบครัน สรุปแล้ว Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียง SUV รุ่นเล็กของ Fortuner เท่านั้น แต่เป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ของรถ SUV ขนาดกลางที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง ความสะดวกสบายในการเดินทางไกลและภาพลักษณ์ที่ดูหรูหราและพรีเมียม สำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV ที่ครบเครื่องทางด้านดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและราคา Mini Fortuner รุ่นใหม่นี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียว เมื่อพูดถึงการพัฒนาของ Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก เราจะเห็นได้ว่ารถคันนี้ไม่ใช่เพียงการลดขนาดของ Fortuner รุ่นใหญ่ลงมาแต่เป็นการสร้างเอกลักษณ์ใหม่ที่ชัดเจนและตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ โดยเฉพาะในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ SUV ขนาดกลางและขนาดกระทัดรัดได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รถรุ่นนี้จึงถูกออกแบบมาเพื่อเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความหรูหรา สมรรถนะและความคุ้มค่าในราคาที่เข้าถึงได้ ดีไซน์ภายนอกที่ลงตัวกับทุกมิติ Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมมิติที่กระทัดรัดกว่า Fortuner รุ่นปกติเล็กน้อยแต่ยังคงความสูงและบุคลิก SUV ไว้อย่างครบถ้วนความยาวตัวรถอยู่ราว สี่จุดหก เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปด เมตร และสูงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร ทำให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว แต่ก็ยังเพียงพอสำหรับการบรรทุกผู้โดยสารและสัมภาระได้สบาย เส้นสายรอบคันมีความเฉียบคมฝากระโปรงหน้าถูกยกขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความดุดัน เสริมด้วยล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วที่ให้ความรู้สึกมั่นคงและหรูหรา รายละเอียดเล็กๆ ที่สะท้อนความพรีเมียม Toyota ใส่ใจในทุกรายละเอียด เช่นมือจับประตูโครเมียมที่ผสมกับระบบ Smart Entry ไฟเลี้ยวเลดแบบ Sequential ที่เพิ่มความหรูหราเวลาขับในเมือง กระจกมองข้างปรับและพับอัตโนมัติพร้อมไฟ Welcome Light และด้านหลังยังติดตั้งไฟเบรกดวงที่ สาม แบบเลดเพิ่มทั้งความสวยงามและความปลอดภัย ห้องโดยสารที่เปรียบเสมือนห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่ Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก มอบประสบการณ์ใหม่สำหรับผู้โดยสาร ห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างกว่าที่คาดคิดสำหรับรถขนาดนี้ เบาะนั่งหุ้มหนังแท้เกรดพรีเมียม พร้อมตัดเย็บแบบ double stitch ให้ความรู้สึกหรูหราเหมือนรถยุโรป ช่องเก็บของถูกจัดวางอย่างชาญฉลาด ทั้งช่องวางแก้วน้ำพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C หลายตำแหน่งรวมถึงแท่นชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อ หน้าจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วมาพร้อมระบบปฏิบัติการใหม่ที่ตอบสนองรวดเร็ว ใช้งานง่ายรองรับทั้งการเชื่อมต่อไร้สาย Apple CarPlay และ Android Auto นอกจากนี้ยังมีระบบ Cloud-based Navigation ที่อัปเดตข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์ อีกทั้งยังรองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสำหรับอัปเดตซอฟต์แวร์ โอ ที เอ Over the Air เทคโนโลยีผู้ช่วยการขับขี่ขั้นสูง Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก ยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยด้วย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่เพียงแค่ระบบเบรกอัตโนมัติหรือระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน แต่ยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมถึงระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังเวลาถอยออกจากที่จอด ระบบ Adaptive Cruise Control ทำงานได้แม้กระทั่งในความเร็วต่ำ ทำให้การขับในเมืองที่รถติดไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป สมรรถนะการขับเคลื่อนและประสิทธิภาพเชื้อเพลิง หนึ่งในไฮไลท์ของ Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก คือระบบไฮบริดที่พัฒนาใหม่เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง สามารถให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำ ทำให้รถตอบสนองได้ทันใจเวลาออกตัวหรือแซงบนถนนใหญ่ การเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ถูกปรับปรุงใหม่ มีการเสริมฉนวนกันเสียงรอบคันทำให้การเดินทางกลายเป็นไปอย่างเงียบสบาย อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากเมื่อเทียบกับรถ SUV ที่มีขนาดตัวเท่านี้ นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal และ Sport เพื่อให้ผู้ขับสามารถเลือกปรับตามสไตล์การขับขี่ของตนเอง ภาพลักษณ์และความคุ้มค่าในตลาด เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda เอช อาร์ วี Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า หรือ Nissan X-Trail จะเห็นว่า Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก มีจุดแข็งด้านชื่อเสียงความทนทานและศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ยิ่งไปกว่านั้นดีไซน์ที่เน้นความหรูหราและสมรรถนะการขับขี่แบบไฮบริดยังทำให้รถรุ่นนี้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการรถ SUV ที่ไม่เพียงแต่ดูดีแต่ยังใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ความรู้สึกในการเป็นเจ้าของ หลายคนเลือกซื้อรถไม่ใช่เพียงเพราะตัวเลขสมรรถนะหรือเทคโนโลยีเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของความภูมิใจและประสบการณ์ในการเป็นเจ้าของ Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีเพราะเมื่อคุณขับออกไปตามท้องถนน รถคันนี้จะสะท้อนภาพลักษณ์ความหรูหราแต่ยังดูไม่โอ้อวดเกินไป เหมาะสำหรับทั้งผู้บริหารรุ่นใหม่ ครอบครัวที่ต้องการความปลอดภัย และคนรุ่นใหม่ที่อยากได้ SUV ที่แตกต่างจากตลาด ราคาและความคุ้มค่า ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ดูเหมือนสูงกว่ารถบางรุ่นในกลุ่มเดียวกัน แต่เมื่อพิจารณาถึงคุณภาพงานประกอบ ความหรูหราภายในเทคโนโลยี ความปลอดภัยเต็มคัน และสมรรถนะไฮบริดที่ช่วยประหยัดค่าน้ำมันในระยะยาว จะเห็นว่าคุ้มค่ามากว่าการจ่ายเงินซื้อ SUV ขนาดกลางทั่วๆไป